Exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Stretch your arms and stretch way out.
เร็ว
Stretch your arms again. Now arms at your side like a soldier. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise.
เร็วครู
Here we go. Clap your hands
เร็ว
and stamp your feet.
ครูมาแล้ว
Clap your hands again. Now arms at your side like a soldier. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Clap your hands and hop like a bunny rabbit. Clap your hands again. Hop like a bunny rabbit. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Now, let's stop.
นะไปครูมาแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นอีก ครูก้องมาแล้วครูมาแล้ว ไม่เล่นแล้วลูก มาตรงนี้เดี๋ยวเล่นลูกอย่างนั้นเดี๋ยวย่าปิดนะ เดี๋ยวย่า
ยามเช้าเรามาเจอกันแสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ
เร็วครูมาแล้ว
พบกันทักทายปราศัย พบกันทักทายปราศัยออกกำลังกายสายเอวไปมา ชูแขนสลัดขาสายหัวแล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครูมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็มาเจ็ดแปดเก้าสิบเอ่ย
เดี๋ยวย่าไม่ได้เดี๋ยวย่าปิดครูนะ นะเดี๋ยวย่า เอาครูมาแล้ว
ยามเช้าเรามาเจอกันแสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ พบกันทักทายปราศัย
เดี๋ยวเล่นไม่เอา
พบกันทักทายปราศัยออกกำลังกายสายเอวไปมา
เล่นไหม
ชูแขนสลัดขาสายหัวแล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง
ถ้าเดี๋ยวอยากเล่นไหมถ้าอยากเล่นลุกขึ้น ไม่อยากปิดนะ แล้วลูก
หนึ่งสอง
ปิดก่อน
สามสี่ห้า
ครูมาแล้ว
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกก็มาเจ็ดแปดเก้าสิบเอ่ย
ทำไมเนี่ย ไปแล้วลูก ทำไมดื้ออย่างนี้เนี่ย เล่นเองนะ
ยามเช้าเรามาเจอกัน
เรียน
แสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ
นู่นเนี่ยมา แล้วเห็นเปล่า
พบกันทักทายปราศัย พบกันทักทายปราศัย ออกกำลังกายสายเอวไปมา
ไม่เล่นเลยปิดเทอมเดี๋ยวปิดเทอม
ชูแขนสลัดขาสายหัวแล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง
ถ้าถ้าทำอย่างนี้เดี๋ยวปิดเทอมไม่เล่น มาเร็วมาทางนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ทำไมดื้ออย่างนี้เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็มาเจ็ดแปดเก้าสิบเอ่ย
เลยอ่ะทำไมเนี่ยครูมาแล้วเห็นไหม เล่นกับครูก่อนเรียนก่อน เรียนก่อนถ้าบอกให้เรียนก่อนได้ยินไหม ให้เรียนด้วย ปิดนะเดี๋ยวปิดนะถ้าเรียนเสร็จแล้วปิดนะไม่เล่น เดี๋ยวเรียนเสร็จไม่เล่นนะ ทำไม ดื้อ ไม่ไปลูก อ่ะ เห็นไหม แม่ครูบอก
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี
ทำไมอ่ะ เรียนนี่ครู
ยกมือซ้าย ยกมือขวา
ไม่ ไม่รู้
นำมาประนมกันไว้ตรง
อย่างเดียว เอาลูก
หน้า
นี่ก่อนไม่เอาไม่เอามานี่ก่อน
เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า
นี่เห็นไหมครูเห็นไหม
สวัส ดี
ไม่เอา ครูติ ไม่เอาค่ะ
นี่สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนี่สวัสดีกับเช้าวันพฤหัสบดีนี่กับบรรยากาศที่สดใส
ไม่เอาเรียนก่อน
ว้าววันที่สามสิบเดือนกันยายนว้าวเห็นไหม
เดี๋ยวครูเด่นมา
บรรยากาศสดชื่นเลยช่วงนี้กรุงเทพของเราแต่พี่น้องชาวไทยของเรา ภาคอะไรเอ่ย
พ่อ พ่อ
ภาคอะไรตอนนี้
นอนครูก่อนเรียนก่อน
โดนโดนอุทกภัยน้ำท่วมนี่เห็นไหมน่ากลัวหรือเปล่า น้ำน่ากลัวมากเลยเห็นไหมเพราะว่าเป็น
ดื้อจริงๆ เนี่ยเรียนกับครูก่อนเรียนก่อน
ฝีมือของมนุษย์นี่เองนี่ที่ไป ไปทำอะไร
ไม่เล่นตอนหลังไม่เล่นแล้วนะ
ไปทำลายป่าใช่ไหมอ่าไปตัดไม้ทำลายป่าไปสร้างบ้านกั้นทางเดินของน้ำนี่เห็นไหม
นู่น ได้ยินเสียงอ่ะ ได้ยินเสียงเห็นไหม ลง
น้ำก็จำได้เหมือนกันว่านี่นี่ฉันเคยไหลมาทางนี้นะจ๊ะอ่าฉันก็เลยไหลมาทางเดิมของฉันเห็นไหมนี่
ไม่เล่นเดี๋ยวปิดเลยเดี๋ยวปิดไม่เล่นเลย
เรามนุษย์ทำลายธรรมชาตินี่ธรรมชาติก็เลยกลับมา
เดี๋ยวปิดเลย ต้องมาแล้ว
ทำลายเราอีกแล้ว
อยู่มาแล้ว
อ่าแต่เราไม่ต้องกลัวเราไม่ต้องกลัวเราจะต้องสู้ๆนี่เห็นไหมเหมือนกับเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เห็นไหมเราก็จะต้องสู้ตอนนี้คุณครูก้องได้ข่าวมาว่าอีกไม่นานโรงเรียนของเราก็จะเปิดแล้วว้าวเด็กๆคิดถึงโรงเรียนหรือเปล่า
เงียบเลย
คิดถึงไหมครับ อ่าครูก้องก็คิดถึงเด็กๆอยากให้เด็กๆทุกคนมาโรงเรียนแล้วนี่เห็นไหม
เห็นไหมน้องกูได้ยินได้เห็นไหม
คิดถึงโรงเรียนเหมือนกัน
เงียบก่อนเงียบก่อนเดี๋ยวย่าเล่น่
นี
เดี๋ยวย่าเล่น
อยากให้ เด็กๆมาโรงเรียนกันแล้วนี่เห็นไหมบรรยากาศวันนี้สดชื่นมากเลย เพื่อไม่เป็นการที่เสียเวลาเดี๋ยวครูก้องจะชวนเด็กๆไปออกกำลังกายกันดีกว่า
ไม่เอา โน่นโน่นเสียงเข้าไปตรงนู้นแล้วเสียงก็ไปตรงนู้น
เช้านี้เราไปออกกำลังกายกันดีกว่า เด็กๆตื่นขึ้นมาเช้านี้ใครทานอาหารเช้าแล้วบ้างยกมือขึ้นหน่อยทานอาหารเช้าแล้วดื่มนมหมดกล่องเลยดื่มนมหมดกล่อง
ไปให้
ว้าวใครแอบเอานมไปทิ้งบ้างเอ่ยยกมือขึ้นหน่อยใครแอบเอานมไปทิ้ง
ปิดให้อยู่ ไม่ไปปิดเนี่ย
อ่า ไม่มีเก่งมากเลยนะลูกศิษย์คุณครูก้องจะต้องดื่มนมหมดกล่องนะจ๊ะอ่าเพราะว่านมนั้น
เออ
เป็นวัยที่จะต้องให้เด็กๆอ่าแข็งแรงอ่าถ้าเด็กๆไม่ดื่มนมนะ
หยุดก่อน
เด็กๆก็จะ เป็นยังไง เป็นยังไงเอ่ย
เงียบก่อนไม่เอาลูก
ไม่แข็งแรงใช่ไม่แข็งแรงนี่เองนี่ไม่แข็งแรง
นอนหลังไม่เล่นแต่เป็ดตอน
อ่าไม่แข็งแรง
ไม่ยอม
ใช่ไหมอ่าเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันเลยดีกว่าวันนี้ นี่เราไปออกกำลังกายกันเลยดีกว่า เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วขึ้นเวทีกันไปเลยหนึ่งสองสาม ไป นี่เห็นไหมสนุกไหมเอ่ยเดี๋ยววันนี้คุณครูก้องจะพาเด็กๆทุกคนไปลงใต้ท้องทะเลกัน ว้าวใครอยากไปทะเลบ้างเอ่ย ถ้าอยากไปทะเลไปพร้อมๆกันเลย
One two three มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่า มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่า มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกันเจ็ดขั้นตอนในการล้างมือ มามามาล้างมือกับเจ็ดท่าล้างมือ ท่าที่หนึ่งคือท่าปลา เอามือมาถูกัน ถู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  ท่าที่สองท่าปลาดาว เอาฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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  ถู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  ท่าที่สามท่าหอยเชลล์เอาฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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  ถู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  ท่าที่สี่ท่าปลาโลมา เอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ถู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  ถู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  ท่าที่ห้า ท่าสาหร่าย ถูนิ้วหัวแม่มือ ถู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  ถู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  ท่าที่หก ท่าแมงกะพรุน เอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ถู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  ถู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  ท่าที่เจ็ด ท่าช้างถูวนรอบรอบข้อมือ ถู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  ถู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  มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกัน อย่าลืมล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะ
ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา อย่าเอามือสัมผัสดวงตา
อย่าเอามือสัมผัสดวงตา
โยกซ้ายโยกขวาแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือเข้าไปในครัวส้มตำแซ่บนัวมะละกอคกสาก พามือเข้าไปในครัวส้มตำแซ่บนัวมะละกอครกสาก อย่าเอามือสัมผัสที่ปาก
อย่าเอามือสัมผัสที่ปาก
มะละกอครกสากแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือนั้นไปขุดดิน อยากมีผักกินพรวนดินรีบปลูกพามือนั้นไปขุดดิน อยากมีผักกินพรวนดินรีบปลูก อย่าเอามือสัมผัสจมูก
อย่าเอามือสัมผัสจมูก
พรวนดินรีบปลูกแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือไปจับอะไรพวกเราจำไว้อย่าเอามือเข้าปากพามือไปจับอะไร พวกเราจำไว้อย่าเอามือเข้าปากแค่ขี้มูกขยี้ตาอีกต่างหาก
ให้ขี้มูกขยี้ตาอีกต่างหาก
โค วิดระบาดล้างมือไวๆ
ถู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 
นี่เป็นยังไงกันบ้างครับเหนื่อยหรือเปล่า เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยเห็นไหมนี่บรรยากาศเห็นไหมว้าวเด็กๆจะได้แข็งแรงเด็กๆจะได้มีสุขภาพที่ร่างกายแข็งแรงเห็นไหมไม่ยากไม่ยาก นะไม่ยากเลย เห็นไหม นี่ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงดังนั้นเด็กๆจะต้องดูแลสุขภาพของเราด้วยการ กินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะเห็นไหมคุณครูก้องชวนเด็กๆออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันพฤหัสเด็กๆก็จะต้อง กินอาหารที่มีประโยชน์นี่กินอาหารให้ครบห้าหมู่กินผักกินผลไม้ดื่มนมเยอะๆนะครับอ่าดื่มนมเยอะๆเลยร่างกายของเราจะได้เป็นยังไง แข็งแรงนี่แข็งแรงต่อสู้กับเหล่าเชื้อโรคได้แน่นอนนะครับอ่าสำหรับวันนี้คุณครูก้อง มีกิจกรรมสนุกสนุกอ่ามีกิจกรรมสนุกสนุกเพียงเท่านี้แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพฤหัสหน้านะครับช่วงนี้เด็กๆจะต้องดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าคุณครู นัทและคุณครูปิ๋มเหล่า teacher ทั้งหลายนะครับอ่าจะทำการทดสอบ เด็กๆนะครับพัฒนาการของเด็กๆที่ได้เล่าเรียนมานะครับอ่าดังนั้นเด็กๆจะต้องดูแลสุขภาพให้เรียบร้อยอ่านะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในวันพฤหัสหน้าสำหรับวันนี้คุณครูก้อง ขอบคุณครับขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye
เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วเราจะเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye